บอกเพื่อนบอกไอ้เจียนไง
เอาว่ามา
ว่าวันนี้เนี่ยวันนี้กลับไปเพราะงานเขาเสร็จแล้วเขาบอกกลับพร้อมกันได้เออเมื่อวานฝนตกแค่นี้แหละจบ
ก็คือไอ้ที่ว่าลูกทิพย์จุมตรีผู้หญิงอะเหรอเป็นที่ไปเป็นครูอะเหรอ
จีปุ้ยปุย เออ เออใช่ใช่ลูกทิพย์มีลูกทิพย์สองคนผู้หญิงกับผู้ชายเออ
ตกลง อ๋อตกลงมีลูกแล้วสองคน
เออลูกทิพย์ลูกทิพย์
เหรอชายคนหญิงคนเงี้ยเหรอ
เออแบบนั้นแหละ
แล้วเขาทำอะไรลูกทิพย์หญิงเนี่ย
ลูกทิพย์หญิงเขาก็ทำงาน
อืม
ราชการ
เหรอ
อืม
เป็นคุณครูเนี่ยนะ
อืม
แล้วลูกทิพย์ชายทำอะไร
ปุ้ยปุยปุ้ยปุยปุย
แล้วลูกทิพย์ชายทำอะไร
ลูกทิพย์ชายสละตัว สละตัวเองเพื่อ เพื่อเพื่อนเพื่อนมนุษยชาติ
เออเออเออไอ้ตรงเนี้ยทำไมเป็นเป็นความคิดอะไรที่มัน มันไม่ได้ตังค์แล้วทำไมให้เขาไปทำอะไรอย่างนั้นนะ
อันนี้มันขึ้นมันไม่ไม่ได้ชี้นำไม่ใช่ จุมจีไม่ได้ชี้นำเขาเขาพึงพอใจ จุมจีเขาพึงพอใจจุมจีก็ไม่ได้ขัดอะไรไม่ได้ว่าอะไร เออก็
อ้าว
แล้วแล้วแล้วแต่เขาตัดสินใจเขาพึงพอใจที่จะทำ
อ้าวเขาไปดูแลชาวบ้านแล้วทำไมไม่มาดูแลจุมตรีอ่ะอย่างนี้มันก็ไม่เหมาะสมนะจุมตรี
อ้าวเพราะว่าจุมจีเก่งไงจุมจีดูแลตัวเองได้ไง เออ <laughs>
เหรอ
อ้าวจุมจีก็ต้องเก่งสิเพราะจุมจีมีลูกสองคนใช่ไหม
อืม
ถ้าจุมจีไม่เก่งก็ไม่มีลูกอืมไม่มีลูกยังไงจะต้องดูแลลูกอะสิเพราะจุตัวจุมจีจุมจีก็ดูแลเองได้เมื่อล้มล้มหมอนนอนเสื่อนั่นแหละเขาถึงจะดูแลเรียกว่าดูแลกันเพราะว่า ล้มหมอนนอนเสื่อมันก็ไปไหนไม่ได้เนาะ ถึงวันเวลาเนาะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติอย่างนี้แหละอุ้ยพลอย
เหรอ แล้วแล้วแล้วจุมจีม
อะไรวะเนี่ย
ไม่มีหลานเหรอมีหลานไหมอยากมีหลานไหม
สารเยอะแยะ
อ๋อที่ว่าไปตู่เอาลูกหลานเขาอย่างคือทำอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่ได้ตู่หรอกลูกหลานเสื้อสายเลือดเดียวกันนี่แหละ
อ๋อ
ลูกหลานน่ะถ้าถ้ามีแล้วดูแลเขาไม่ได้ก็อย่าไปมีเลยมันลำบากกับตัวเด็กและตัวพ่อแม่ด้วย
เหรอ
เออไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ
แล้วแล้วถ้ามีจุมจีอยู่เนี่ยดูแลลำบากเอาจุมจีไปไว้ตรงไหนได้บ้างไหม
แล้วแต่ตอนนั้นน่ะ ถ้าอะไรแล้วแต่ตอนนั้นน่ะจะเอาไปตรงไหนจะเอาไปตรงไหนก็เอาไปเถอะ เออเออแล้วแต่ใจจะไขว่คว้าแล้วกัน <laughs> เอาแค่นี้บุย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 
อ่า อ่าคำคมทิ้งท้ายสำหรับการมีชีวิตอยู่ต่อไปให้ไปต่อให้ได้
คำคมไม่มีหรอกมันไหลออกไปหมดแล้วคำคมอ่ะคำคมไหลออกไปหมดแล้ว
อีกนิดนึงอ่ะอีกนิดนึง
<laughs> เดี๋ยวคิดก่อนคำคมอะไรดีวะ กินเพื่ออยู่อย่าอยู่เพื่อกินเด้อ
ไม่เอานี้ซ้ำซ้ำซ้ำ
ฝากไว้ให้คิดจริงๆบุยบุย ซ้ำอะไรอีกอ่ะ มันก็ต้องมีซ้ำบ้างเวลากินข้าวก็จะเป็นข้าวซ้ำกันเลยไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวนี่ บุยบุย